ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ เราจะมาทำคลิป หายางรัดผมไม่เจอ ก็ อ่า วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เออ หัวข้ออะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ดูว่าวันนี้เราจะทำคลิปหัวข้ออะไรดี อ่ะ ล่วงอีก อืม ให้ อ่า ให้เบื้องบน ให้ อ่า เบื้องบนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เบื้องบนเป็นคนให้คำตอบกับเราไพ่ใบนี้หมายถึงความหึงหวง โดนนินทาว่าร้ายความหึงหวง การแต่งงาน การมีทายาทสืบสกุล การมีลูก การมีครอบครัว อืม วันนี้เราจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า เอ่อ เขาหึงหวง เขาหึงหวงและอยาก เขาหึงหวงและอยากแต่งงานกับเราไหม เขาหึงหวงและอยากแต่งงานกับเราไหม อยากแต่งงานมีลูก เขา อันนี้หึงหวง อันนี้คือการ การมีลูก การเนี่ย เป็นพิธีศีลจุ่มเนี่ย ต้อนรับสมาชิกทารก เป็นเด็กทารก อันนี้การแต่งงาน อันนี้พิธีศีลจุ่ม การต้อนรับเด็กทารก อันนี้ก็คือความหึงหวง เขาหึงหวงและอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูก อยากจะ อยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูกสร้างครอบครัวกับเราไหม นะคะ วันนี้จะใช้ทั้งหมดสี่ค่ะ สี่หรือห้าดี เอาห้าก็ได้ ห้า ห้า เอาห้านะ วันนี้จะให้ท่านเลือกเลขทั้งหมดห้าหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอจะนับหนึ่งถึงสิบให้ท่านเลือกมาหนึ่งหมายเลข โดยที่ท่านน่ะต้องนึกถึงใบหน้าของเพศตรงข้ามด้วย เช่น คุณอยากรู้ว่า ผู้ชายชื่อ เอ เนี่ยเขารักเราไหม ผู้ชายชื่อ บี เขารักเราไหม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรามาดูว่าเขารักเราไหม เขารักเราไหม เขารักเราไหม เขารัก เขารักเราไหม เขารักเรา เขาหึงหวงเราไหม เขาหึงหวงเราไหม ดูเหมือนเขาจะไม่รักเรา ดูเหมือนเขาจะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รักคุณว่ะ เขาอยากจะบอกคุณนะ อืม เขาอะอยากจะบอกคุณนะว่า คือตอนเนี้ยเขาอะมีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ อันเนี้ยหมายถึงนักเรียนก็ได้นะ หมายถึงนักเรียนจะไปเรียนต่อเมืองนอกก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงแบบ เหมือนเขามีบางอย่างที่จะต้องทำอะ อันเนี้ยเป็นรูปนักเดินทางนะ เนี่ยเป็นนักเดินทาง หมายถึง นักเรียนที่เอนทรานซ์ติด เป็นคนกรุงเทพแต่เอนทรานซ์ติดมอเชียงใหม่ แล้วก็ไปเรียนเชียงใหม่อ่ะ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นการเดินทางเหมือนกัน เขาอยากจะบอกคุณนะว่า เหมือนคุณอะเป็นทางผ่านในชีวิตเขาอะเขายังไม่ได้มีความคิดในสมองว่าจะตกลงปรงใจ เขาไม่ได้มีความคิดในสมองว่าเขาอยากจะแต่งงานกับคุณ ถ้าถามว่าเขาหึงคุณไหม เขาไม่ได้หึงคุณนะ ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขาไม่ได้รัก ถ้าถามว่าเขาหึงคุณไหม เขาก็ไม่ได้หึงคุณ เขานิสัยเหมือนคนแก่อะเนี่ย เนี่ยเป็น เนี่ยเขานิสัยเหมือนคนแก่ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบมี มีเสน่ห์ในตัวมาก มีคนมามารุมมาตุ้มมาชอบเยอะแยะเลย เขาคิดว่าคุณอะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก มีคนมามารุมมาตุ้มรุมรัก แล้วเขาก็เชื่อด้วยนะว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะเจอคนที่ดีกว่าเขา เขาเชื่อว่าคุณอะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นผู้ชายที่หล่อรวย เป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้ชายที่หล่อรวย เป็นผู้หญิงที่สวย ทุกวันนี้คือคุณอะ รัก อันนี้เป็นไพ่ความสันโดษนะคะ เป็นกระท่อม เหมือนกระท่อมกลางป่า เป็นรูปกระท่อมกลางป่า ทุกวันนี้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสด ในอดีตคุณผิดหวังจากความรักมาเยอะ เนี่ยในอดีตคุณน่ะ อันนี้นางฟ้าตกสวรรค์นะ ในอดีตคุณผิดหวังจากความรักมาเยอะ ผู้ชายคนนี้เขาก็ทำให้คุณเสียใจมาหลายครั้งแล้ว ทุกวันนี้คุณมีความสุขกับการได้ทำงานอดิเรกของคุณ และที่สำคัญน่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว ซึ่งคุณเองคุณก็รู้นะ ตัวคุณเองคุณก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก คุณรู้ว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ในตัวมาก ไม่มีใครสามารถต้านทานเสน่ห์อัน <laughs> อัน อ่า ไม่มีใครสามารถต้านทานเสน่ห์ของคุณได้ คือคุณน่ะมี มีเสน่ห์ในตัวมากอ่ะ คือคุณน่ะมีเสน่ห์ในตัวมาก ไม่มีใครสามารถต้านทานเสน่ห์อันร้ายกาจของคุณได้ Dietary change ค่ะ ลดน้ำหนัก Dietary change ก็คือการไดเอทค่ะ การเปลี่ยนอาหารที่กินค่ะ คำแนะนำจากไพ่ก็คือคุณควรจะลดน้ำหนักให้เซ็กซี่ คุณควรจะลดน้ำหนักให้ตัวเองอะผอม You are love, lovable. You deserve love. ในอนาคตเนี่ยคุณจะได้เจอเป้าหมายใหม่ที่คุณจะยิง ในอนาคตเนี่ยคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่าค่ะ เรามาดูทีมที่สองกันนะคะ คนคนนี้เขาอ่ะไม่ได้รักคุณ เขาสนใจแต่เรื่องเนี่ย จะไปกู้เงินธนาคาร เขาสนใจแต่เรื่องอยากจะไปกู้เงินธนาคาร แล้วเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่ เขาสนใจอยากจะกู้เงินธนาคาร อยากจะกู้เงินธนาคารเอามาลงทุนทำธุรกิจ และเขาเองเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่ แต่คุณน่ะรักเขามาก คือคุณน่ะรักเขามาก เขาก็คิดว่าคุณน่ะมีคนอื่นไปแล้วนะ เขาคิดว่าคุณน่ะมีคนอื่นไปแล้ว สิ่งที่เขาต้องการจะทำในปัจจุบันเนี้ยก็คือเขาต้องการที่จะทำงานหนัก และเขาก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ต้องการที่จะทำงานหนัก และเขาต้องการที่ประจบประสบความสำเร็จด้วย นี่คือสิ่งที่เขาเป็นนะ ว่าเขาคิดว่าถ้าเขารวยนะ ถ้าเขารวยอะไรๆก็จะดี เขาต้องการที่จะรวยค่ะ คนคนนี้ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีชื่อเสียง เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ เอ่อ นิสัยเหมือนพวกศิลปินน่ะ เป็นคนนิสัยเหมือนศิลปิน เขาคิดว่าคุณน่ะ ไม่เอาเขาแล้ว เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะเหมือนพวกพ่อมด คุณเป็นคน เขามองว่าคุณเนี่ยฉลาดเหมือนคนที่เป็นฤาษีอ่ะ ฉลาดเหมือนคุณฉลาดเหมือนคนที่เป็นฤาษี คนที่เป็นนักปราชญ์ เขารู้ว่าคุณอะเป็นคนที่ ชอบฟังเพลง เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบฟังเพลง เป็นคนที่ชอบร้องเพลง เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลง ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขาไม่ได้รักคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะคำถามอื่นก็คือจบ Calling in your soulmate calling in your soulmate ก็คือ calling อ่ะการอธิษฐานจิตเพื่อให้ได้เจอเนื้อคู่ Calling in your soulmate your prayer affirmation and visual sable help bring you together คือคุณอ่ะจะต้องอธิษฐานจิต คุณอ่ะจะต้องไปไหว้พระไปอธิษฐานจิตขอพรเพื่อที่จะให้เจอเนื้อคู่ คุณเพราะว่าไพ่มันคือ calling อะ calling your soulmate ก็คือคุณต้องไป ไปร้องขอ คุณจะต้องไปร้องขอเนื้อคู่จากพระเจ้าของคุณน่ะ คุณอาจจะต้องไปร้องขอเนื้อคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ จากเทพที่คุณศรัทธา อาจจะจากเจ้าแม่กวนอิม จากพระพุทธรูป จากเทพทางศาสนาฮินดู จากพระกฤษณะ พระแม่ลักษมีก็ได้ คุณจะต้องไปขอพรเรื่องคู่ อาจจะไปขอเรื่องคู่จากพระตรีมูรติอะไรแบบนี้ก็ได้ Birthday ค่ะ หมายความว่าคุณจะได้รู้ความจริงในเดือนเกิดของคุณ ในในเดือนเกิดของคุณน่ะ คุณจะมีโอกาสได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเขาคนนี้ เช่นถ้าคุณเกิดเดือนสิงหาเนี่ย ในเดือนสิงหาคุณจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเขาคนนี้ เขาคนนั้นที่คุณชอบเนี่ย เขาอาจจะมีเมียอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะเป็นเกย์ หรือเขาอาจจะแบบยังไม่มีความพร้อมที่จะมีคู่ตอนนี้ เขาอาจจะอยากเป็นโสด ยังไม่อยากมีแฟนในตอนนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่สามนะคะ เรามาดูทีมที่สามกันนะคะ เรามาดูทีมที่สามกันนะคะ คนคนนี้ เขาเครียดแล้วก็เป็นทุกข์ เขารู้สึกเครียดแล้วก็เป็นทุกข์เพราะคุณมาก เขาเคยคิดอยากจะเลิกกับคุณนะ แต่เขาก็เลิกไม่ได้ เพราะว่าเขารักคุณ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะมีลูก อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาต้องการที่จะสร้างฐานะ เขาอยากให้คุณน่ะทำความเข้าใจหรือตั้งใจเรียนให้มากขึ้น เขาอยากให้คุณน่ะตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้จบ เขาอยากให้คุณเนี่ย ตั้งใจเรียนให้มันจบจบไป เขาอยากให้คุณตั้งใจเรียนให้จบ แล้วก็เขาคิดว่าคุณน่ะทำให้เขาเป็นทุกข์มาก ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาพยายามจะเลิกกับคุณน่ะ แต่เลิกไม่ได้ เขาอยากจะเลิกกับคุณ แต่เขาเลิกไม่ได้ เพราะว่าเขารักคุณ เขามีความคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูกกับคุณ มีความคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูก เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ในตัวมาก เป็นคนชอบฟังเพลงและมีเสน่ห์ในตัวมาก เขาคิดว่าคุณน่ะ เขาคิดว่า เขาคิดว่าถึงเขาจะรักคุณนะ ถึงเขาจะรักคุณนะ แต่ว่ามันเรื่อง มันเป็นเรื่องที่จบไปแล้ว ตัวคุณเองก็เสียใจ เขารู้ว่าทุกวันนี้คุณน่ะยังไม่มีใคร เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะยังไม่เข็ด เออ คุณน่ะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ คือเขาคิดว่าคุณน่ะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจมีแฟนใหม่ในตอนนี้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ มี เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมาชอบเยอะ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมาชอบเยอะ อันเนี้ย keep and open your mind holiday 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 ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะหาเวลาไปเที่ยว ปลดล็อก ผ่อนคลาย คุณควรจะแบ่งเวลาไปเที่ยวนะ เพื่อที่จะได้แก้เครียด ให้คุณน่ะ open your mind อะ คุณควรจะเปิดใจที่จะคุยกับเพศตรงข้ามที่ไม่ใช่แฟนตัวเองบ้าง คุณควรที่จะเปิดใจตัวเองอะ คุยกับเพศตรงข้ามคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนของตัวเอง เขาถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณ แต่ว่าคุณทำให้เขาอะเครียดแล้วก็เป็นทุกข์มาก อาจจะรักกันนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าหลายอย่างมันเข้ากันไม่ได้ อาจจะรักกันแต่นิสัยไปด้วยกันไม่ได้ อาจจะรักกันแต่พ่อแม่ไม่ให้คบกัน อาจจะรักกันน่ะ แต่ว่าทะเลาะเลิกคบกันไปนานแล้ว อาจจะพ่อแม่ไม่ให้คบกัน พ่อแม่กีดขวางกีดกัน อาจจะรักกันแต่เลิกกันไปนานแล้ว อาจจะรักกันมากอะ แต่ว่าทะเลาะผิดใจกันอะ ก็เลยไม่มองหน้ากันก็เป็นไปได้ เรามาดูทีมที่สี่นะคะ เรามาดูทีมที่สี่นะคะ ก็คือรักกันน่ะ แต่ว่าไปด้วยกันไม่รอด รักกันแต่ไปด้วยกันไม่รอดนะคะ เขารักคุณค่ะ เพราะนี่เป็นไพ่ The Lover เขารักคุณ แต่เขารักเพื่อนมากกว่า เขารักคุณนะ แต่เขารักเพื่อนเขามากกว่า เขาพอใจที่จะกินเหล้าไปเที่ยวกับเพื่อน คุณกับเขาก็เลิกคบกันไปนานแล้วนะ เขาเคยมีความคิดนะ อยากจะมีลูกชาย อยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูกชาย เขาเคยไปไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เขาเคยไปไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้สมหวังในความรัก จนถึงตอนเนี้ย เขาก็ยังหึงหวง จนถึงตอนนี้เขาก็ยังหึงหวงและตัดใจไม่ได้ เขายังหึงหวงแล้วก็ตัดใจไม่ได้ เขายังมีความรักให้คุณค่ะ เขายังตัดใจไม่ได้ เขาจะกลับมานะ เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณค่ะ เขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ เขามีความคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูกกับคุณนะ เขามีความรักให้คุณค่ะ เขาอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว แล้วเขาก็ยัง เนี่ย ยังหึงหวงคุณอยู่ เขามีความคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูก อยากจะสร้างครอบครัว เขายังหึงหวงคุณอยู่ แล้วเขาอยากให้คุณอะปรับปรุงตัวเองด้วย กองนี้เขารักคุณค่ะ รัก Romantic feeling your feeling are real and worth exploring คือคุณกับเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดทางเพศอ่ะ คือคุณกับคนคนนี้มีแรงดึงดูดทางเพศร่วมกัน ความรู้สึกที่มันโรแมนติก คุณควรหันมาดูแลสุขภาพนะคะ คุณควรหันมาดูแลสุขภาพโดยการทานพวกน้ำใบบัวบก สมุนไพร ทานยาสมุนไพร ทานใบบัวบกอะไรแบบเนี้ย คุณควรหันมาดูแลสุขภาพตัวเองโดยการทานพวกวิตามินอาหารเสริมสมุนไพรค่ะ เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ ไพ่มันไม่เด่นชัดนะ ใบแรกเนี่ยก็เหมือนกับว่า เคยคบกันแล้วเลิกคบกันไปแล้ว เขาเคยคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูกกับคุณ ตอนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานกับคอม เป็นคนทำงานกับคอมนะ แล้วก็เป็นระดับผู้บริหาร เขามองว่าคุณน่ะ มีคนมาจีบเยอะ คือตอนนี้เขาอยากจะกู้เงินนะ เขาอยากจะ ตอนนี้เขาอยากจะกู้เงิน เอาไปซื้อบ้าน เอาไปซื้อที่อยู่ ตอนนี้เขาอยากกู้เงิน เอาไปซื้อบ้าน เอาไปซื้อที่ เรื่องระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจบกันไปแล้ว มันจบกันไปแล้ว ก็คือเลิกคบกันไปแล้ว เขาจะกลับมาง้อคุณนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่หล่อแล้วก็สวยมาก เขามองว่าคุณน่ะเป็นคน เป็นคนใช้เงินเก่ง ใบเนี้ยคือเขาอยากจะกลับมาหาคุณ ต้องการจะคืนดี เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ลึกลับและมีเสน่ห์ในตัว เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ธรรมะธัมโม เป็นคนดี เป็นคนจิตใจดีงาม แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีมาก เป็นคนสวย แล้วก็เป็นคนที่ธรรมะธัมโม เขามีความคิด เขามีความคิดอยากจะคืนดีกับคุณนะ เขามีความคิด แต่อาจจะลำบากซะหน่อย เพราะตอนนี้เขาอยากได้เงินไปซื้อที่ เขามีความคิดอยากจะ เขามีความคิดอยากจะแต่งงานกับคุณ แต่อาจจะยากซะหน่อย เพราะตอนนี้เขาต้องการที่จะกู้เงินเอาไปซื้อที่ดิน อาจจะซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อตึกแถว Let's go of control issue. Allow this situation to unfold naturally. เหมือนเขาต้องการให้คุณอยู่ในโอวาทอะ ถ้าไพ่ใบนี้นะ The answer to your question involve your daughter ถ้าหากคุณมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิต คุณต้องปรึกษา daughter อะถ้าหากคุณ problem อะ ถ้าคุณต้องการคำตอบ ถ้าคุณต้องการคำตอบของปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณน่ะจะต้องขอความช่วยเหลือจากน้องสาว เพื่อนที่อายุน้อยกว่า เพื่อนผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า ลูกสาว น้องสาว ลูกสาว น้องสาว เพื่อนผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าจะให้คำตอบคุณได้ คุณควรจะปรึกษาเพื่อน คุณควรจะปรึกษาเพื่อนผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าในการขอคำตอบที่ถูกต้อง ผู้ชายคนนี้ อันนี้เป็นนายทาสนะ เป็นนายทาสชาวอาหรับ และอันนี้ก็คือทาส ทาสสาวผิวขาวแบกคอนโทน้ำ เป็นทาสสาวที่ เลี้ยงลูกแล้วก็แบกคอนโทน้ำ เป็นเขาเรียกว่าในทาง เขาเรียกว่าคู่รัก คู่รักที่แบบเหมือนนายจ้างกับลูกจ้างอ่ะ เป็น เป็นคู่รักที่มี เป็นคู่รักที่มีความสัมพันธ์เหมือนนายจ้างกับลูกจ้าง เป็นแฟนด้วย เป็นคนใช้อะไรประมาณเนี้ย เป็นแฟนที่เหมือนเป็นคนใช้ เป็นคนใช้ที่เหมือนแฟน อะไรสักอย่างนะคะ ถ้าอยากรู้อะไรก็ขอคำแนะนำจากเนี่ย daughter ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ